สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ทุกท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับผม Okami J นะครับ ก็มาอยู่เกม Final Fantasy Tactics ความเดิม อี พี ที่แล้วเราก็ได้ต่อสู้กับ assassin ข้างหน้าปราสาท Limberry นะครับ แล้วก็แรมซ่าก็ได้เรียน skill แอนติมาด้วยนะ ส่วน อี พี นี้เราก็จะไปต่อสู้กับมาคริสนะครับ โอเคไปกันเลย ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ย เราจะต้องขโมยชุดในตำนานของเอลโดมาคิสนะครับ เพราะว่ามันเป็นของแรหายากมากเลย ได้เวลาที่แกจะต้องชดใช้ทั้งหมดแล้วนะ ที่ปราสาทลีโอมาเนสนะ เอลมาน้องสาวของฉันอยู่ที่ไหน เธออยู่ที่ไหนน่ะ แกไม่ต้องรู้ไปหรอกนะ เพราะว่าฉันจะจัดการแกแล้วล่ะ คิดจะจัดการเรานะครับ ไม่ได้หรอก เริ่มแรกก็ดูของก่อนนะครับ assassin ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ส่วนเจ้านี่ใส่ดาบมาซามุเนะกับเซต Gen Ji นะครับ นี่แหละเราจะต้องขโมยเซต Gen Ji ให้ได้ ส่วน assassin อีกคนก็ใส่ดาบคิคุชิโมจินะครับ โอเค ก็ให้โอเรนดูจัดการ assassin ที่เป็นองครักษ์ก่อนนะครับ เราก็จะทำลายชุดของเธอเอาเป็นเชลบัสแตบละกัน ชุดของเธอก็จะถูกทำลายนะครับ ตาเอลโดจะทำยังไง teleport มาข้างหน้าโอเรนดูนะ หรือว่า โอ้โห ทำให้โอเรนดูกลายเป็นแวมไพร์นะครับ เราก็จะไม่สามารถควบคุมโอเรนดูได้ ส่วน assassin อีกคนหนึ่งก็ฟันเลยเหรอ โอ้โห ติดโดนแอคอีกนะครับ โจมตีไม่ได้นะ แล้วเราก็จะให้โอเรนดูตายก่อนก็ได้นะ แล้วเราก็จะชุบชีวิตขึ้นมา เขาก็จะไม่เป็นแวมไพร์นั่นเอง แบบนี้ดีกว่านะ ไม่ใช่ ชุบสิ ชุบระยะไกลนะครับ มันไม่ติดหรอก แต่เราจะชุบโอเลนดูนั่นเอง ปืนมาซะโอเลนดูนี่ไง โอเลนดูเราเป็นอมตะนะครับ <laughs> จะบ้าไป ว่าไปนั่นนะ ไม่รู้จะใช้เวทอะไรดีนะ ใช้เป็นโกเลมแล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้เอเกียสไปใกล้ก็ไม่ได้นะ ไอ้เจ้านี่มันแสบมาก เราจะให้เธอสับสน สับสนซะ ไม่สับสนนะ คิดว่าโฮสเลอร์จะยิงได้ไหมไม่ได้นะ ไม่ได้ก็อดไปก่อนแล้วกัน ยืนใกล้กันก็ไม่ได้ปะโถ โกเลมนะ เอาโกเลมมาช่วยก่อน เพื่อจะช่วยประโยชน์ได้บ้างนะครับ เอาแล้วครับ ตาโอเลนดูก็ไนท์ซอสก็จะดูดเลือดนะ ไม่ตายอ่ะ ไนท์ซอสดูดเลือดก่อนแล้วกัน นี่ ใครสามารถมาซ้ำเติมได้มั่ง เดี๋ยวเอลโดเดินแล้วนะครับ ประมาณนี้ดีกว่า เอาไงเอลโด ยืนใกล้กันก็ไม่ได้ ยังคงจะล่าออเรนดูนะครับ ไม่ได้นะ ไม่มีทาง เราใช้โกเลมไว้แล้ว เธอคนนี้จะทำอะไร ไม่ได้หรอก เอ้า ได้ด้วยนะครับ ยืนให้เผาเลยโฮสเลอร์ ปะโถเอ้ย เรามาดู อันนี้พวกเราได้กันหมดเลยนะ เอาอันนี้ดีกว่านะครับ คุ้มค่า เอาเป็นแฮสละกัน ต้องยืนกันประจำตำแหน่งแบบนี้ล่ะ เพื่อนพวกของเราก็จะเร็วขึ้นนะครับ ก็โอเคเลยล่ะ เราได้ใส่อันนี้ไหม ก็จะให้ฮานัทใช้โกเลมไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า มันจะปลอดภัยกับเราดีนะครับ ยิงเธอเลย โอเลนดูอีกแล้วนะครับ ชุดเธอแตกสลายไปแล้วนี่นะ เบาๆแล้วกัน เอาเจ้าปีศาจมาแทนนะครับ ก็จะอยู่ห่างๆ ห่างมากก็ไม่ดีนะเป็นห่วง ประมาณนี้ เราก็จะใช้เวท support ได้อยู่นะครับ ฟ้าแล้วกัน ก็จะไม่ไปไหนนะครับ โกเลมอีกเช่นเคย ป้องกันการโดน damage เพราะว่าเราได้เอา skill ของ Assassin ออกนะครับ แต่ใส่เป็น Auto Potion กันหมดเลย นอกจากโอเลนดูนะ แบบนี้ได้กันหมดเหมือนกันนะ ก็จะใส่เป็น วอลละกัน ซึ่งจะถ้าติดนี่จะเพิ่มทั้ง shield ทั้ง protect เลยนะครับ ป้องกันทั้งกายภาพทั้งเวทมนต์ โอ้แหลมไปเลยนะ มีแต่โอเลนดูไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เจ้านั่นเราสามารถชุบเมื่อไหร่ก็ได้ เหมือนเวทจะนานไปละ ไม่ใช้ละกันนะ ก็จะยิงต่อไป โอ้โห เลเวลสามนะครับ ตายเรียบร้อยเลย เอาแล้วมาหาโอเลนดูมาทำอะไร ไม่โดนหรอก assassin นะครับ เราจะกำจัดเธอดีไหม กำจัดเธอก่อนนะครับ ไม่ได้นะ เสียดายชุด ตอบไม่ได้เลยนะครับ เอาแรงที่สุดว่าเลย ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะกำจัดมัน ก็จะให้ฮานัทเข้าไปซิมเพิลเลยครับ โดยการขโมย Accessory ก่อนแล้วกัน ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้นะครับ ไม่ทำอะไร เหมือนเดิม เหมือนเดิม เราจะให้วอลกับโอเรนดูแล้วกัน คิดหาตั้งนานนะครับ ติดด้วยเถอะนะโอเรนดู เออ จะได้โดน damage ลดลง ก็อยู่ประมาณนี้ได้นะครับ โอ้ เอาโอเรนดูไปจัดการ assassin ก่อน เรียบร้อยนะ เอาเจ้าปีศาจมาแทนเลย ถ้าเรามี skill haste นี่จะได้เปรียบมากๆเลยนะครับ สังเกตเลยว่าเจ้าเอลโดไม่ค่อยได้เดินเลยนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องได้ อืม ใจเย็นๆนะ มาถึงขนาดนี้แล้ว อันนี้เป็นประมาณรอบที่ห้านะครับ ไม่โดนหรอก นี่แหละเพิ่มแฮชให้พวกตัวเอง มันจะเป็นคอมโบแฮชนะครับ ก็ดูเหมือนว่าเราสามารถเคลื่อนที่ได้ประมาณนี้ละ อ่า ยิงเจ้านี่ได้ด้วยนะ ต้องรอโอกาสนะครับ ถ้าเจ้านี่ตายแล้วเราก็จะวางแผนเข้าไปขโมยให้ได้เลยนะครับ ตายแน่นอน เรียบร้อยนะครับ เอาละ ต่อไปก็จะเป็นการวางแผนเข้าไปขโมย ชุดอาวุธของเขานั่นเอง เปอร์เซ็นต์ไม่เกี่ยวหรอกน่าเห็นไหม โอ้โห เราต้องคิดในใจนะว่าตัวเลขมันจะสุ่ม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 ตลอดเวลา ถ้าเราไปคิดยึดติดกับเปอร์เซ็นต์นี่ไม่มีกระจิตกระใจแน่นอน ก็จะสลับให้ ฮานัทใช้โกเลมบ้างเลยนะครับ ไม่งั้นนี่เดี๋ยว โดน damage เต็มๆ ไปไหนแล้วนั่นน่ะ โอ้โห ยังสามารถใช้ skill นี้ได้อีกนะ เออ Auto Potion นะ Auto Potion นี้เป็นการ combo ที่ดีนะครับ เอาละ เราจะขโมยดาบของเขากัน สามเปอร์เซ็นต์ เหรอ ฮึบ ไม่ให้นะ โอเคนะ ขอเป็น video speed ละกันนะครับ แกทำไมแข็งแกร่งแบบนี้ ฉันคิดว่าแกน่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่ง แต่ว่ากับร่างกายนี้น่ะ ฉันไม่สามารถที่จะ แกมาที่ชั้นใต้ดินนี่สิ น้องสาวของแกอยู่ที่นี่ไงล่ะ แกหนีไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ เอลโด โอเคนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับผม อี พี หน้าจะมีอะไรที่ชั้นใต้ดินของปราสาท Limberry ต้องติดตามชมกันให้ได้เลยนะครับผม แล้วถ้าชอบคลิปของผม อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยละครับ เดี๋ยวขอตัวอัพ skill ก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ ด้วยพลังแห่งลูกแก้ว แปลงร่าง